โปรแกรม TLP หรือ Good Labor Practice ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นมา เป็นการต่อยอดจากภาครัฐนะครับโดยสองกระทรวงนะคือกระทรวงเกษตรและประมงและกระทรวงแรงงานกรมสวัสดิ์ เพื่อจะมา enforce หรือเข้ามาตรวจสอบให้สิ่งที่เรา แข่งขัน ให้เป็นไปตามนะฮะสิ่งที่สี่สมาคมต้องการให้เกิดขึ้น เราทั้งสี่สมาคมนะครับมีความเข้าใจในกระแสโลกนี้ได้ร่วมกันนะครับตั้งเป็นสมาพันธ์นะฮะ แรงงานของควบคุมกำกับดูแล และแก้ไขปัญหาเรื่องแรงงานของประเทศไทย อย่างต่อเนื่องและจริงจังเพื่อให้บรรลุผลนะครับโดยสมบูรณ์แบบนะครับเรา จะแก้ไขเรื่องปัญหาแรงงานของอุตสาหกรรมประมงโดยเฉพาะในส่วนภาคการผลิตแปรรูปนะทั้งเบื้องต้นนะและ
Including for migrant workers. As such, there is a good potential to change the lives of workers.
Enforcement, the Ministry of Labor, the Ministry of Agriculture.
เป็นผู้แทนทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนทั้ง4ท่านที่จะลงนามร่วมกันจากสถานประกอบกิจการแห่งประเทศไทยสหรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและกัมพูชามิสเตอร์มาริซิโอ บุสซี่และท่านที่ปรึกษาฝ่ายเศรษฐกิจสถานทูตสหรัฐอเมริกาไทยรวมทั้งท่านเอกอัครราชทูต ที่มาในร่วมงานในวันนี้กว่า10ประเทศนะครับก็ร่วมเป็นสักขีพยาน ครับได้เวลาเหมาะสมแล้วนะครับในโอกาส นี้ผมขอเรียนเชิญผู้ประกอบการนะครับที่ท่านพร้อมอยู่แล้วเอกสารพร้อมอยู่ต่อหน้าท่านแล้วได้ลงนามในหนังสือแสดงเจตจำนงร่วมกันนะครับ